คิดได้แล้วลงตัว บางสิ่งบางอย่าง ถ้า เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอย่างนั้นแล้วก็เป็นเรื่องอย่างตรงนี้ แต่คนที่ที่ชอบที่จะแบ่งปันทีนี้ ชอบที่แบ่งปันมันก็มีพื้นฐานใช่ไหมแต่บางคนน่ะ มีมากก็แบ่งปันไม่ได้ แสดงออกไม่ได้ อย่างเงี้ย ไม่กล้าแสดงออกจริงๆไม่อยากแสดงออกโดยซ้ำไปบางเรื่องเพราะจิต เพราะจิตของเราอย่างยกตัวอย่างเราใช้คำว่าแผ่เมตตา เนื้อหนังเอ็นกระดูก ที่เราเขาเรียกว่าที่เราดื่มที่เรากินที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน ที่เรามีพละมีกำลังอยู่ เพราะเลือดเนื้อของของคนอื่น ของสัตว์อื่นอย่างนี้เป็นต้น ไม่รู้ว่าหมดไปรู้กี่ตันแล้วตั้งแต่นั้น กินช้างก็ไม่เหลือกินเสือก็ไม่อิ่ม อิ่มแล้วก็หิวอีกก็อยู่อย่างนี้แหละมันก็อยู่อย่างนี้แหละ ก็มันแล้วว่าเรื่องใกล้ตัวมันทุกข์มันทุกข์นั่นนะ กินแล้วกินอีก อิ่มมากก็ทุกข์ไม่ได้ไม่ หิวอยู่ก็ทุกข์ มันให้ทุกข์แก่เรา ถ้าเราได้ในสิ่งที่ไม่ไม่พอใจแล้วก็เอาแล้วก็ทุกข์แล้ว ถ้าได้สิ่งที่ถูกใจก็เอาก็มีความสุขใช่ไหม ก็มีความสุข แต่ความสุขมันจีรังยั่งยืนไหมล่ะ ถ้าเราทำใจไม่เป็น ได้มากในสิ่งเราไม่ชอบเราก็เราก็ทุกข์ได้น้อยเราก็ทุกข์ เราทำใจอย่างนั้นแต่ถ้าไปได้ในสิ่งที่ชอบชอบใจเราจะทำใจยังไง ก็ไม่รู้ทำไงเนี่ยเอออันนี้ได้มาก็ทุกข์เราไม่อยากได้มันได้ก็ทุกข์ มันได้มาก็ทุกข์ ถ้าสิ่งที่เราอยากจะได้ทีนี้มันไม่ได้ก็ทุกข์อีกแล้วทีนี้ ได้มาแล้วก็ลืมทั้งสองอย่างนั่นนะ ลืมทั้งสองอย่างลืมลืมคิด ลืมใช้สติใช้ปัญญา ความทุกข์มันอยู่กับเราตลอดไหมล่ะ ไม่ มันมา บางทีมาชั่วครั้งชั่วคราวมาชั่วข้ามคืนแต่บางคนข้ามปีข้ามเดือน มาทุกข์ระทมขมขื่นอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะ